อีกท่านหนึ่งก็ถามมาบอกว่านั่งสมาธินานๆแล้ว พอออกมาจากสมาธิแล้ว ทำไมอยากคุยกับใครแล้วก็อยากอยู่คนเดียว ความจริงเนี่ยมันน่าจะเป็นพูดคำว่าพอนั่งสมาธิออกมานานๆแล้วทำไมไม่อยากคุยกับใคร อยากอยู่คนเดียว ซะมากกว่าอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้คล้องกันระหว่างไม่อยากคุยกับใครแต่อยากอยู่คนเดียวกับอยากคุยกับใครและอยากอยู่คนเดียวเอ๊ะมันเหมือนกับแย้งๆกันอยากอยู่คนเดียวแล้วทำไมไปอยากคุยกับใครได้ นะคงจะเขียนผิดนะถามมาผิดอาจจะตกคำว่าไม่อยากคุยกับใครอยากอยู่คนเดียว อันนั้นก็เป็นเพราะว่าพอเรานั่งสมาธิแล้วก็คือเราเจริญสมถะสมาธิสติสมาธิแล้วก็จนกระทั่งเป็นสงบระงับก็เป็นสมถะ จิตใจมันติดอยู่ในอารมณ์สมถะ นะมันก็อยากอยู่อย่างสงบสงบไม่อยากวุ่นวายกับใครแล้วก็อยากปลีกตัวอยู่ผู้เดียวหาความสงบยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ พึงรักษาจิตของตน นะอันนี้ก็อยากจะรักษาเพราะมันก็ว่าสุขอื่นเหนือความสงบไม่มีนี่ขนาดสมถะนะยังสุขอื่นเหนือความสงบไม่มี แต่พวกเจริญวิปัสสนาอยู่ร่วมกันเป็นหมู่นี่ก็ให้กำหนดในฐานกายเวทนาจิตธรรมไม่จำเป็นเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ไปยุ่งกับใครยุ่งกับการที่การ กำหนดในการยกเสือกไปวางลงเหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจระปัสสาวะถึงอยู่หลายคนก็ไม่สนใจเหมือนคนในเมือง ค้าขายเนี่ยเป็นตึกแถวเนี่ยสมมติไอ้ห้องข้างๆเนี่ยบางทีก็ยังไม่ค่อยจะไปมีเวลาพูดคุยแต่ถ้าจะไม่รู้จักกันเลย แต่ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยมันบรรยากาศมันสงบอยู่แล้วอยู่ในบ้านบ้านนอกเนี่ยมันก็รู้จักกันหัวบ้านท้ายบ้านเนี่ย แต่คนในเมืองไม่ค่อยอยากจะรู้จักกันหรอก นะก็เพราะว่าไม่รู้จักกันเป็นโดยการแบบคุ้นเคยแบบชาวบ้านนะ เพราะว่าต่างคนต่างทำมาหากินเนี่ย ไอ้พวกเจริญปัญญามากๆมีปัญญามากมันก็อยู่กับตัวเองแหละ สมถะเนี่ยต้องการความสงบระงับอาศัยที่สงบ นะไม่ค่อยอยากคุกคลีกับใคร อยากอยู่คนเดียวอันนี้เป็นอารมณ์สมถะนะ เป็นธรรมดาแล้ว